พับเย็บตะเข็บปลายขาให้เนื้อผ้าตรงเนี้ยบางๆนะคะเนี่ยเขาจะไม่นูนขึ้นมาแล้วก็บางๆเนี่ยทำยังไงนะคะ มาดูกันเลยเนาะเมื่อวานมีน้องคนนึงถามมานะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ นี่คือขาที่เราตัดมาแล้วเนาะเราก็เผื่อเย็บปกติเราจะพับใหญ่แค่ไหนเราก็ ตัด เผื่อ เท่าที่เราต้องการเลยนะคะริมผ้าควรจะเรียบ ให้เรียบนะคะ อย่าให้เป็นยึกยึกยักยัก จากนั้นนะคะ เราก็จะมา คลิปนะคะคลิปตรงนี้ ตัดตะเข็บแบบนี้นะ ข้างนี้ก็ตัดนะคะ ตัดให้ตรงกับช็อค ที่เราขีดไว้แบบนี้นะคะ ตัดเสร็จปั๊บเราเลาะอันนี้ออก ได้โค้ง แบบนี้ นี่เขาเย็บไว้จะหลุด เราก็ย้ำให้เขานิดนึงได้ แล้วเราก็แบะนะคะแบะตรงนี้ ตะเข็บนี้ให้ล้มปกติอันนี้แบะนะคะ จากนั้นเราก็พับ แบบนี้นะคะ สองทีแบบนี้ รอยต่อเราไม่ต้องย้ำนะคะ เราใช้เดินได้มายาวๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็ได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเรียบๆนะคะ เนี่ยเรียบๆ มือใหม่ลองไปทำกันดูนะคะ